อืม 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 พี่ขอดูเมืองก่อนได้เวลาน้องหน่อยเพิ่งด่ากันดิน้องพี่น้องพี่เอ้ย ใจเย็นน้องชายใจเย็นครับพี่ชาย โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงเอา พี่มา โอ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะพี่ชายผมเปิดแบบทุกอย่างแล้วพี่ผมเปิดชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงผมเปิดแชทช้าอะไรแล้วพี่ แป๊บนึงนะ อ๋อนี่เป็นผับเนาะ ไม่ใช่กะลาดโอเค เฮ้ยชนไหมอะ
โทษครับ
ชนไหมน้องน้องครับชนพี่ไหมครับน้อง น้องน้องดูพี่ขับรถอะไรด้วย น้องมีมัน
ขอโทษค่ะ
น้องยังมีปัญหากับพี่หรือเปล่า หาน้องน้องน้องจะไปไหนน้อง น้องแม็กลาเรนนะเนี่ย น้องนี่แม็กลาเรนนะ น้องสาว
หืม
นี่แม็กลาเรนนะเนี่ยหึ
อะไรนะคะ
นี่มันแม็กลาเรนนะครับเนี่ย
เสียงมันเบามากเลยอะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินครับว่าไง
โอเคครับ มันนี่นี่น้องชนพี่ไหมครับเนี่ย
ขอโทษค่ะ
ผมไม่ให้อภัยได้ไหม
แล้วให้ทำไงอะ
ขอไอ้นี่ได้ไหมครับ แบบ
ขออะไรคะ
คือผมก็เป็นรุ่นใหญ่มานานแล้วด้วย
ฮะ
ขอ ขอข้าวกินสักมื้อได้ไหมครับ
ข้าวอะไรพี่ไม่มีไปกินเบอร์เกอร์มาเนี่ยเพิ่งเข้ามาวันนี้เนี่ย
เอาแล้วพี่มีรถใหญ่กว่าผมได้ไงอะ
เอาก็ไปเช่าเขาสิ
เช่าที่ไหนครับ
ก็ที่เขาโพสต์ไง
ไม่แล้วแล้วแล้วพี่เลี้ยงข้าวผมได้ไหมมื้อเนี้ย
ไปดิปาไปเลี้ยงเบอร์เกอร์
ไปดิพี่อาผมไปกับพี่นะ
งง
ผมไปกับพี่นะพี่พาผมไปนะแล้วพี่ก็กลับมาส่งที่นี่นะ
อะลงไปกินเบอร์เกอร์
เอ้าแล้วพี่จะขับรถทำไมอ่ะ
เอา เอาก็บอกว่า
พี่ผมเดินมาก็ได้นะ
จะกินไหมจะเลี้ยงหนึ่งอัน
พี่ อะไรนะพี่
จะเลี้ยงหนึ่งอัน
เอาแบบที่มันเคี้ยวง่ายๆหน่อยพี่ผมผมแบบฟันจะหักครับพี่ผมโดนต่อยมา
อ๋อแก่แล้ว
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเอ้า พี่เพิ่งเข้ามาจริงป่ะครับเนี่ย พี่ชื่ออะไรอ่ะ
จริงครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมษา กระเป๋าอะไร
อยู่กันสองคนครับ
ฮะ
แล้วก็ยืนอยู่ยืนอยู่กันสองคนนะครับ
กระเป๋าอะไรคะ
เอ้ามันไม่เห็นเลขเหรอครับ
มันขึ้นให้ใส่ไอดีอ่ะ
อ๋อโอเคครับผมไม่เคยผมชนบทครับขอโทษ โทษที ผมมาจากชนบทแป๊บนึงนะ เอ่อดูไงครับดูไหนอะ
ทำมือเป็น เดี๋ยวก่อนนี่เล่นมานานยังเนี่ย
เพิ่งหัดเล่นครับ
ดีลีท
ครับ ไหนวะ อ๋อเจอแล้วครับพี่สองหกเก้าเก้าครับเอ้ย สอง สองหกหกเก้าครับ
อืม
ครับกินไงครับพี่
เอาใส่เข้าปากอะครับ
เอ
มันไปแล้วนะหายกัน
ไม่ครับพี่ผมไปด้วย พี่ต้องรับผิดชอบจนกว่า
ฮัลโหลครับ
จนกว่า
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
อะไรชิลี่เหรอ
ใช่หนูเอง
สวัสดีครับ
มึงทำอะไรเนี่ยน้อง
มา ดูพอร์ต
เดี๋ยวเรื่องมึงตายหาซะ
อ้าม
เอ้า
อ้าม
ว่าไงครับพี่ชาย
อ๋อเปล่าเปล่าครับพี่เปล่าครับพี่เปล่าครับพี่ผมไอครับไอ
ไอชิลินไอชิลินแล้วแล้วเอ็มเอ็มไม่ใส่ชุดแก๊งเหรอ
เอาว่า ไม่ได้ใส่ว่าไงเหรอ
เอาไม่เอ็มไม่เล่นแล้วเหรอ
พี่ครับ
ไปแล้วนะครบ
หรือว่าไง
ไม่
เพิ่แบบ
เอ็มไม่เล่นแก๊งแล้วเหรอน้อง
คือเอางี้เราเราเราสองคนเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาใช่ไหมล่ะ
รอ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 เร็วเร็วเร็ว
เสีย
โอเค
อ่ะฮะ
กูเจอชิลินเนี่ยไปเว้ย
แล้วทีเนี้ยคุณจะไปไหน
ไปรุ่นอเมริกา
จะว่าจะไป ลองทำเหมืองอะเมื่อกี้ถามพี่ที่อยู่ในยืนในเนี่ยเขาบอกว่าลองไปทำดูอะ
อืม พาผมไปด้วยได้ไหมครับ ผมขอติดรถไปด้วย
ไปทำไม
อ้าวผมอยากรู้ไง อ้าวก็ถ้าเราไม่รู้พร้อมกันมันก็ไปพร้อมกันก็ง่ายกว่าปะมันก็ไปดูรอบเดียวไง
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สเตฟาน
ที่นี่มันขอดูบัตรกันได้ไหม
จริงๆครับผมชื่อสเตฟาน
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
ผมลืมเอามาครับ
เร็ว
จริงๆครับ เอางี้คือเราเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราไม่เชื่อใจกันแล้วแล้วเราจะไปต่อกันยังไง
อะไรเหรอครับ
ถ้าเราเจอกันครั้งแรกเราไม่เชื่อใจกันเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมผมยังเชื่อใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
เชื่อ ไม่เดี๋ยวจะรีบไปฟาร์ม
อ่ะเดี๋ยวผมขับตามไปไงผมไม่ได้เป็นคันเดียวกับคุณไง
ไม่ต้องตามก็ได้ครับไปดูสาวๆคนอื่นเถอะ
เอา ผมไม่ได้คือคือคือแบบเราแบบผู้เล่นใหม่ไงเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ผู้เล่นใหม่ด้วยกันนะเราก็ไปด้วยกันไปได้ไกลไง
อ๋อ ไปด้วยกันไปได้ไกล
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ไม่อยากไปก็อ่าโอเค
ไม่อะอยากไป ใช่
ไม่ไม่ต้องตอบแล้วครับไป หืม หืม ตามไปเคลียร์ด่วนเลยเฮียไม่ไหวว่ะน้อง ก็ทำพี่ปี๊ดจัด โอ้ยเฮียพิมพ์อะไรเนี่ยน้อง พิมพ์เฮียอะไรเนี่ย โอ้ยพิมพ์แรงเกินไอ้เฮีย เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ ไปหาสาวๆคนอื่นเนาะแบบแบบมันจะมีคนใจดีหรือเปล่าวะเมืองเนี้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอไปซื้อหน้ากากก่อนมันน่าจะแบบมีคนใจดีอยู่ เอาจริงอะ อืมอืมอืมนี่แหละ โอเค ปึ๊บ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  โอเค โอเคจะเจอโอเค ซื้อได้หลายอันเนาะ หนึ่ง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าว่ากันเลยพี่พี่ชายอย่าทะเลาะกันเลยครับ รักกันไว้พี่ถ้ากูอื้อหือปรืดมาเลย กี่
ไม่กล้าพิมพ์ไม่ได้มาช่องพี่นานเห็นหลอดเมืองขอญาตพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ปุ่มวายกูมันมีปัญหาอีกแล้วโอ้ยปาเกตเตอร์ปาเกตเตล่าปาเกตเตอร์ปาเกตเตล่า